ทีนี้เราไปดูเรื่องของวิวาทะนะฮะอาจจะเป็นวาทกรรมที่ ปลาหมอตายเพราะปากนะ ปลาหมอเนี่ยตายเพราะปาก <laughs> หมอคนหนึ่งนะครับชื่อหมอสุภัทรนะฮะหาเสียงโอ้โหกรีลา
ฮาสุวรรณกิจ
หาหมอฮา
อดีตผอ.โรงพยาบาลจะนะ
จะนะฮาซอยบินนะชายา
ไม่แกไม่ลงจะนะนะ มาลงหาดใหญ่
จะนะก็สงขลาใช่ไหม
ใช่ คือเขาอยู่
เขาอาจจะบอกเขาเป็นคนหาดใหญ่ เขาคนหาดใหญ่ไงแต่ ดูเวลาหาเสียงบนเวทีไม่ค่อยพูดใต้นะ ไม่แรงใต้เลยนะภาษากลางชัดจ้ะ
อาจจะพูดไม่ได้นะ
ไม่แน่ใจนะฮะทีนี้ประเด็นก็คือว่าไปบอกคนหาดใหญ่ว่าอย่าเลือกคนระโนดให้เลือกคนหาดใหญ่ท่อนนี้แหละครับท่อนเด็ดครับ
ก็งงอยู่นะครับว่าเอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นทำไมคุณหมอเนี่ยเอาประเด็นนี้มาพูดบนเวที คือมีการศึกษาระดับนี้เนี่ยแล้วบอกว่าคนละโนด มาลงหาดใหญ่ไม่ควรเนี่ยครับอ้าวฟังเสียงก่อนครับ
สมบัติพ่อเฒ่า ผม หักกาเงิน คนหาดใหญ่แท้ๆ คนเกิดที่นี่ตอนเด็กๆที่นี่ยังเป็นสนามเด็กเล่นผมวิ่งเล่นที่นี่จบธิดาแสงทองยวครบทุกโรงเรียน แล้วพี่น้องจะเอาคนละโนดมาเป็นสสแล้วเหรอ เราเอาคนหาดใหญ่เท่านั้น คนละโนดให้ไปอยู่ละโนด ป๊อกเด้งผมไม่เก่ง วัวชนผมไม่เป็น แต่บริหารประเทศผมมั่นใจ
นี่แหละครับสิ่งที่บอกว่าคนหาดใหญ่ต้องเลือกคนหาดใหญ่เท่านั้นนะครับทีนี้ในรัฐธรรมนูญเนี่ยระบุอย่างชัดเจนตามข้อกฎหมายในรัฐธรรมนูญนะครับบุคคลที่มีคุณสมบัติต่อไปนี้เป็นผู้มีสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ข้อที่1สัญชาติไทยโดยการเกิดนะ2อายุไม่ต่ำกว่า25ปีเมื่อถึงวันเลือกตั้ง3เป็นสมาชิกพรรคใดพรรคหนึ่งมาไม่น้อยกว่า90วันนะ4เรื่องของการอยู่ในแต่ละเขตนะครับการแบ่งเขตเลือกตั้งนะฮะ ต้องมีลักษณะอย่างใดอย่างหนึ่งดังต่อไปนี้ด้วยก็คือมีชื่อในทะเบียนบ้านในจังหวัด ที่สมัครรับเลือกตั้งมาแล้วเป็นเวลาติดต่อกันไม่น้อยกว่า5ปีในวันรับสมัครรับเลือกตั้ง คุณมีชื่ออยู่ในจังหวัดนั้นเมื่อกี้โดยการเกิดโอเคเอาใหม่โทษที มีชื่อในทะเบียนบ้าน5ปีก็ได้นะครับ เรื่องที่2เป็นบุคคลซึ่งเกิดในจังหวัดที่สมัครรับเลือกตั้งอันนี้บอกเลย
อืม
เกิดในจังหวัดที่สมัครรับเลือกตั้ง คุณก็จะสามารถสมัครอยู่ในจังหวัดนั้นได้ เคยศึกษาในสถานศึกษาที่อยู่ในจังหวัดนั้นนะครับเป็นเวลาติดต่อกันไม่น้อยกว่า5ปีการศึกษาหรือเคยรับราชการปฏิบัติหน้าที่ในหน่วยงานรัฐหรือเคยมีชื่อในทะเบียนบ้านในจังหวัดที่มีการสมัครรับเลือกตั้ง แล้วแต่กรณีเป็นเวลาติดต่อกันไม่น้อยกว่า5ปีใช่ไหมมี4หมวดดังต่อไปนี้ คุณก็สามารถสมัครในจังหวัดนั้นเขตไหนก็ได้นะครับกรุงเทพมีทั้ง33เขตการเลือกตั้ง นะเราบอกว่าคุณเกิดหัวเฉียวผมเกิดหัวเฉียว <laughs> อยู่เขตอะไรอยู่ในเมืองผมแต่บ้านผมอยู่ลาดพร้าว ผมก็สมัครในกรุงเทพได้ทุกเขตนะครับในกรุงเทพเหมือนกันดังนั้นเรื่องนี้ คุณหมอสุภัทรเนี่ยก็ดูเหมือนจะ สนุกสนานกับการอยู่บนเวทีมั้งแล้วก็แบ่งว่าฉันเป็นคนหาดใหญ่โดยการเกิดเรียนที่นี่คนใกล้ชิดกว่าคนอื่นเป็นคนระโนด จะมาสมัครในเขตหาดใหญ่ทำไม นะก็เลยโดนตอบกลับโดยคุณจุรีครับ คุณจุรีก็มาขึ้นโพสต์เลยนะครับจุรีบอกว่าโดนบูลลี่เกิดระโนด สวนเดือดคุณบอกตัวเองเป็นนักประชาธิปไตยแต่กลับดูถูกคนอื่นนี่ นะครับฉันเกิดระโนด ไปเลือกทำไมเด็กบ้านๆเห็นไหม และอีกมากมายนะครับจากขาเชียร์ เธอต้องทำความเข้าใจนะว่าที่เขากำลังจะเลือกนี้คือผู้แทนของคนสงขลาเขต2สำคัญคือเรื่องคุณสมบัติการสมัครกฎหมายเขียนไว้ชัดเช่นหลักการเกิดคือภูมิลำเนาจังหวัดหมายถึงใครเกิดสงขลาลงสงขลาได้หมดทุกเขตเพราะเป็นทรัพยากรบุคคลของจังหวัดสงขลา นะ มาปั่นให้เกิดความเกลียดชังแตกแยกกันในจังหวัดทำอะไรนะหนักไปว่านั้นคุณตะโกนบอกสังคมว่าคุณคือนักประชาธิปไตยตัวจริงแต่คุณกลับยอมรับความเห็นต่างไม่ได้เลยคุณดูถูกทุกคนที่คิดไม่เหมือนคุณต่อว่าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่เลือกคนระโนดว่าเขาโง่มั้งขาดหุ้นมั้งขาดหุ้นนี่คือขาดหุ้นมั้ง ภาษาใต้นะ
ไม่รู้หมายความว่าอะไร
โง่แหละขาดหุ้นคือประมาณนั้น
ขาดหุ้นก็ต้องไปถามคนตายคนเอาคนใต้ตอบมาหน่อย
คนใต้ช่วยเลยครับคนใต้ช่วย
ก็ขาดหุ้น
ขาดหุ้นขาดหุ้น
อันนี้งงเหมือนกัน
ตกลงคุณคือนักประชาธิปไตยหรือว่าเป็นเผด็จการกันแน่ ที่พยายามจะให้ทุกคนคิดเหมือนคุณทุกอย่างเลิกสักทีนิสัยที่ว่าทุกอย่างต้องหมุนรอบตัวเอง ฉันเติบโตมากับการดูถูกมาทั้งชีวิตยิ่งถูกเข้าพันนี่มันเหมือนยิ่งเติมไฟเติมพลังให้ฉันยิ่งต้องสู้เพื่อเป็นปากเสียงให้ชาวบ้านปลดแอกให้ชาวบ้านอีกมากมายที่ต้องจมอยู่กับการถูกดูถูกที่ต้องเจ็บปวดกันอยู่กับเรื่องพันนี่
คือวุฒิภาวะคนเป็นหมอเนี่ย แล้วหาเสียงแบบนี้เนี่ยครับคือเราฟังแล้วเราก็งงบอกว่า เอาประเด็นนี้มาแสดงว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ย หมอสุภัทรเนี่ยคงรู้ว่าเป็นรองอะนะ ก็เลยเอาประเด็นนี้มาหาเสียงเพื่อให้คนหาดใหญ่เนี่ยเลือกแกตอนนั้นที่ระโนดมันก็อยู่ในสงขลา
ครับ มาแล้วขาดหุ้นไปว่าไม่เต็มบาท
อ๋ออย่างนั้นเหรอ
<laughs> ขาดหุ้นไม่เต็มบาทใช่ไหม
โอ้ขอบคุณมากเลยครับเพราะว่ามันเป็น
ใช่ไหม
มันอ๋อขาดหุ้นนี่คือบ้านะครับแม่นี้
เสียสติอะไรอย่าง ขาดหุ้น ไม่เต็มไม่เต็มใช่ไหมยังไม่เต็ม ขาดหุ้นคนสติไม่ดีบ้าคนไม่เต็มบาทเพ้อเจ้อ้
โอ ทีแรกผมอ่านผมนึกว่าเขียนผิด
อ๋อไม่ใช่นี่ไงหนึ่งนิ้วมีแปดหุนมันขาดหุนขาดหุนขาดหุ้น ภาษาใต้เราออกเสียงขาดหุ้นคนที่สติไม่ครบหรือว่าไม่เต็มหุน
อ๋อนี่
นะฮะ
ก็เป็นแสลงของขอบคุณนะครับท่านผู้ชมแม่ส่งเข้ามาเลยได้เข้าใจเนาะไม่งั้นเราก็คิดว่าน่าจะตก
<laughs> ครับขอบคุณ อ่า
ไม่โทไม่หันอากาศอะไรยังไง
ไม่
<laughs> ทำให้อ่านแล้วมันไม่เข้าใจนะครับ
ใช่ ตอนนั้นเขาโง่มั่งขาดหุ้นมั่งอ๋อไม่เต็มบาทโอเคเข้าใจ
อันนี้มันก็เลยเป็นประเด็นโอ้โหผมนึกถึงตอนเลือกตั้งปี66ตอนนั้นคุณยอดจำได้ไหม
ครับ
ผู้กองธรรมนัสเนี่ยไปหาเสียงที่สงขลานี่แหละ
ฮะฮะ
แล้วตอนนั้นเนี่ยคุณธรรมนัสเนี่ยบอกว่าการเลือกสสเนี่ยมันต้องเลือกคนมีตังค์
อ่าใช่ใช่ใช่
ตอนนั้นนี่โอ้โหระเบิดลงเลยนะครับ
อ่าเห็นไหม ใช่
ตอนนั้นนี่ก็
ครับ
สู้กับเพราะว่าเป็นคู่ต่อสู้กับประชาธิปัตย์ ช่วงนั้นคุณเดชอิศนะครับแต่วันนี้คุณเดชอิศเนี่ยไปอยู่กับผู้กองธรรมนัสอันนี้มันคือการเมืองนะครับคือมันไม่มีอะไรแน่นอนนะมันคุยกันลงตัวผลประโยชน์ลงตัว ก็ไปแต่ว่าช่วงนั้นปี66เนี่ยเป็นประเด็นเลยครับที่คุณธรรมนัสพูดบอกว่าเนี่ยมันต้องเลือกคนมีตังอะไรเนี่ยครับตอนนั้นก็เลยเสียงสะท้อนกลับมาอันนี้ก็เช่นกันนะครับผมว่า คน
ใช่
ใต้เนี่ยเป็นคนที่สนใจการเมืองอยู่แล้ว
ครับ
นะครับแล้วหาดใหญ่เนี่ยมันก็เป็นอำเภอที่คนทั่วประเทศเขาก็ลงไปนะครับลงไปทำงานลงไปอยู่เยอะแยะไปหมด แล้วคุณมาแยกแยะคุณมาบอกว่าคนนี้ ไม่ได้คนพื้นที่ไม่ควรเลือกคือถ้าเป็นชาวบ้านทั่วไปพูดนั้นก็ไม่ต้องคิดอะไรมากแต่ว่าคนมีการศึกษาระดับนี้เอาประเด็นอย่างนี้มาหาเสียงว่าคุณต้องเลือกคนหาดใหญ่ไม่ใช่เลือกคนระโนดทั้งที่ คุณจุลีเนี่ยเขาก็เป็นตอนน้ำท่วมที่เราเห็นเลยนะ
ฮะ ฮะ
เขาก็ลงมา ช่วยเหลืออะไรเนี่ยเพราะว่าครั้งที่แล้วเขาก็เป็นลงสมัครรับเลือกตั้ง ในส่วนของพรรค ชาติพัฒนากล้านะครับครั้งที่แล้วนี่เข้ามาที่2นะ
ครับ
และเที่ยวนี้เนี่ยครับมีลุ้นเลยเพราะเที่ยวที่แล้วเนี่ยเขาไม่ได้เสียงประชาธิปัตย์เที่ยวนี้มาอยู่ประชาธิปัตย์แล้วผมก็เห็นคลิปนะครับอยู่กับคุณกรณ์นะครับคุณกรณ์เนี่ยกับคุณจุลีเนี่ยสนิทสนมกันมากเพราะว่าคุณกรณ์เองก็เป็นคนดึงคุณจุลีเข้ามาที่แล้วลงชาติพัฒนากล้าเกือบได้นะครับ
ครับ
เมื่อวานก็มีคลิปคุณจุลีกับคุณกรณ์เนี่ยนั่งคุยกันแล้วพูดถึงเรื่องของประชาธิปัตย์ในพื้นที่จังหวัดสงขลานะครับซึ่งทางราชภัฏโพลเนี่ยของสงขลาเนี่ยครับเขาประเมินว่าประชาธิปัตย์เนี่ยน่าจะมีอย่างน้อย3ที่นะครับและพื้นที่ที่สู้รบกันหนักเลยคือเขต2ครับที่คุณจุลีกับหมอสุภัทรแข่งกันตอนนี้ครับฟังเสียงครับ
ผมมองว่ามัน เรามาในบรรยากาศที่ความรู้สึกเขาต้องการพอดี คือก่อนหน้านี้ 2-3 ปีย้อนไปคือการเมืองภาคใต้มัน คือหลายคน มันเป็นภาพของการทุจริตคอร์รัปชันสีเทาสีดำ แล้วมันทำให้ พื้นฐานของคนใต้เดิมกลับไปคิดถึง ประชาธิปัตย์ในอดีตสมัยที่เคย รุ่งเรือง แล้วเป็นปากเป็นเสียงให้เขามีคุณอภิสิทธิ์เป็นภาพของคือตอนนี้ยุคนี้เหมือนชาวบ้านเขาเรียกร้องหานักการเมืองสุจริต ใสสะอาดสีขาวปลอดไม่ด่างพร้อยที่จะมาทดแทนกับ 3-4 ปีที่มันเป็นประเด็นมามันก็เป็นบรรยากาศการเรียกร้องหาสิ่งเหล่านี้
แต่จริงๆ
และมันจุดติดพอดี
ผมเสริมผมว่า จูเลียจะถ่อมตัวไปนิดหนึ่ง
ไม่ใช่
คือ ถ้าถามผมเนี่ยภาพหนึ่งที่ปรากฏที่ ประทับใจ คนใต้คนไทยทั่วประเทศเนี่ยนะก็คือ ภาพที่จุลี ถ่ายคู่กับท่านชวนอยู่ภาพหนึ่ง นะแล้วสำหรับผมเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ ท่านชวนเป็นลูกชาวบ้านที่ได้ดีเป็นนายกรัฐมนตรีนะฮะ จุลี คุณเป็นลูกชาวบ้านที่คุณปากกัดตีนถีบ สร้างตัวเองขึ้นมา ผมว่าชาวบ้านสัมผัสแล้วมีความรู้สึก นี่แหละคือคนที่เขาเข้าถึงได้ นะฮะแล้วก็เป็นตัวแทนเขาได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมคิดว่ามันมีผลอย่างมากนะครับต่อ การ ฟื้นฟูศรัทธาในประชาธิปัตย์เหมือนกับที่ประชาธิปัตย์เคยศรัทธาในตัวท่านชวน นะผมมองอย่างนั้น ส่วนคุณอภิสิทธิ์แน่นอนอยู่แล้วนะครับในแง่ของสถานะของท่านในฐานะอดีตผู้นำประเทศ แต่ระดับ ประชาชนทั่วไปเนี่ยนะคนที่เขาที่สื่อสารอย่างตรงไปตรงมาช่วย มาโดยตลอดช่วยเหลือเข้ามาในยามยากนะแล้วก็คนที่พูดภาษาเขา เขามีความรู้สึกเข้าถึงได้สัมผัสได้เนี่ยก็คือคุณนะ เพราะนั้นถ้าถามผมต้องขอบอกว่า จุลีมีส่วนสำคัญนะในการที่ จะทำให้ฟ้าคืนใต้แล้วก็ปลุก ศรัทธา ฟื้นฟูศรัทธาที่ ชาวใต้มีกับพรรคประชาธิปัตย์
อันนี้ก็เป็นการนั่งคุยกันนะครับถึงสถานการณ์ของประชาธิปัตย์ในภาคใต้เลือกตั้งเที่ยวนี้นะครับทุกผู้ชม
ครับอ่า ครับ
ภาคใต้เนี่ย14 จังหวัด มี59 คนนะครับ
อืม
ครั้งที่แล้วประชาธิปัตย์เนี่ยได้17 คนจากภาคใต้
ครับ
เหลืออยู่กับพรรคเนี่ยครับประมาณ4 คน เที่ยวนี้มีการประเมินนะครับว่าอย่างน้อยเนี่ย6ที่ประชาธิปัตย์ต้องมีนะครับ นคร3สงขลา3นะครับแต่ว่าหลังจากคุณอภิสิทธิ์มาคุณชวนเดินสายเนี่ยคนก็มองว่าหลายพื้นที่น่าจะได้ ตัวเลขมากขึ้นนะครับ
ครับ
อย่างของทางนิด้าโพลเองผู้อำนวยการเขาก็ประเมินว่าภาคใต้เนี่ยน่าจะมี 15-20 ต้องถือว่าเยอะนะครับแต่ว่าสิ่งที่คุณกรณ์กับคุณจุลีเนี่ย
จุรีนะ
นั่งคุยกันเนี่ยครับก็พูดถึงเรื่องของความนิยมที่มันเริ่มกลับมาชูเรื่องของ
ครับ
การเมืองสีขาวนะครับไม่เอา ทุนดำก็เป็นธงที่ประชาธิปัตย์เขาชู เรื่องนี้มาตลอด
ครับ
นะครับ
คุณกรณ์ยังมองด้วยว่าคุณจุรีกับท่านชวนเนี่ยคล้ายๆกันคือการเป็นลูกชาวบ้านใช่ไหมครับแล้วก็สัมผัสได้
จบนิตินะ คุณจุลีนี่เขาจบนิติด้วยนะเขาจบนิติ
โอ้ เห็นไหม กฎหมายด้วยนะฮะ
จบกฎหมาย
นั่นก็น่าจะทำให้ชาวบ้านนั้นเข้าถึงได้ง่ายขึ้นทีนี้ไปดูจักรวาลด้อมส้มนะครับ ครับคุณพี่คิวครับ <laughs> โทษทีจักรวาลด้อมส้มเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยมองเห็นสถานการณ์เอาสองสถานการณ์มาแปะกันนะฮะ แบ่งแยกสังคม DNA ส้ม 100% เขาจับตามองพฤติกรรมต่างๆของบรรดาส้มอยู่นะครับเลยมีภาพนี้ขอดูภาพนี้
ใช่ใช่
จักรวาลด้อมส้ม
คือใช้วาทกรรมเนาะ
ปี 66กับปี 69
ใช้วาทกรรมแล้วก็พูดให้มัน
นะ
แตกแยกขัดแย้งอะไรเงี้ยคือถนัดเลยนะคือเราสังเกตดูแล้วเนี่ยพรรคนี้จะเป็นอะไรแบบนี้
ครับ
อย่างทหารมีไว้ทำไมอย่างเงี้ย
ตั้งคำถาม
คือมันเป็น
<laughs> คือจะด่าเขานั่นแหละแซะเขานั่นแหละว่าเขาด้อยมันด้อยค่าไม่มีประโยชน์แต่ก็ทำเป็นตั้งคำถามหลบเอานะกลัวโดนฟ้องไงใช่ไหมแต่สุดท้ายมาคนก็รู้ว่าความหมายของคุณจริงๆอ่ะคุณคืออะไรใช่ไหมเพราะคุณไม่ได้พูดครั้งเดียวใช่ไหมอ้าว
ครับ
จักรวาลด้อมส้มมายัง
มีเสียงแล้ว
ไม่ใช่ไม่เป็นภาพเป็นภาพอ่านดูที
อ๋อ
มาไหมครับ โอเคขอบคุณมากครับมาแล้วอย่าเรียกคนใต้ให้เรียกคนภูเก็ตอันนี้ปี66พอปี69เราเอาคนหาดใหญ่เท่านั้นคนระโนดให้ไปอยู่ระโนดแล้วพี่น้องจะเอาคนระโนดมาเป็นสสแล้วเหรอ พอแล้วก็ชูมือไป
โอ้นี่ระโนดผมไม่แน่ใจว่าอยู่เขตไหนนะครับระโนดนี่เที่ยวนี้นี่โอ้โหน่าจะเทไปคงไม่ได้เทไปส้มแน่นอนเลยนะ
อย่างมัน
เพราะว่าคำพูดที่ไปแบ่งแยกลักษณะนี้นะครับ